โกรธไหมถ้าตามใจปากอยากบอกว่าชอบเธอ ได้ไหมถ้าฉันจะเอ่ยบอกเธอ ว่าชื่นใจ ไม่รู้อะไรมันสั่งให้ฉัน คิดถึงเธออย่างมากมายรู้ไหมไม่เคยมองใครได้อย่างเธอ
เพลงก็ออกเป็นสไตล์รุ่นรุ่นแม่นี่แหละค่ะ เป็นสไตล์ลูกกรุงแต่ว่าทันสมัยขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ชื่อเพลงตามใจปากนะคะ ก็เพลงไม่ยากค่ะ ง่ายง่ายทีเดียวแหละนะคะ แต่ว่าก็ต้องจำโน้ตให้ดีว่ามันขึ้นลงยังไงอะไรเงี้ยนะคะ จังหวะเป็นยังไง ถ้าถ้าถ้า ถ้าใส่ใจสักนิดหนึ่งก็ร้องไม่ยากเลย ก็หวังว่าจะตามชมกันด้วย แล้วก็มาประกวดกันเยอะๆค่ะ
สนับสนุนโดย ปลาสลิดพอดีคำ ปลาเนื้อล้วนพรีเมียม ชิ้นพอดีคำพร้อมรับประทาน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นวันพลัส สามหกห้า นวัตกรรมใหม่ เพียงฉีกซองแล้วชงดื่ม คืนความอ่อนเยาว์ Vintage House Taro Biscuit เผือกกรอบไส้มะขาม อร่อยล้ำไม่ซ้ำใคร เดอะมันโก้มะม่วงอบแห้งพรีเมียม ไม่ได้อยากอ่อย ของอร่อยเลยบอกต่อ น้ำพริกลูกสาวแซ่บ แซ่บซีดกินกับอะไรก็แซ่บ มักเน่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม ชิโนวิวบานาน่าชิปส์ กล้วยกรอบกรุบหยุดไม่ได้ คัดสรรจากกล้วยหอมออร์แกนิก ไร้สาร หวานน้อยๆ อร่อยมากๆโรซี่สตาร์เซรั่มกุหลาบสูตรเข้มข้น ผิวขาวกระจ่างใส ฟื้นฟูผิวให้ดูอ่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ Naif Coffee ปราศจากไขมันและน้ำตาล อยากหุ่นเนียบ หน้าท้องเรียบกริบ ต้อง Naif Coffee Primary ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าและผิวกายสูตรอ่อนโยน สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวสรันกรคอลลาเจน three in one สูตรพรีเมียม สวยหล่อครบ จบในซองเดียว Naif Natural Balm บาล์มเย็นออร์แกนิก บรรเทาอาการแพ้ผื่นคัน ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center The best tourist destination in Thailand Craft Audio หูฟังสำหรับคนรักเสียงเพลง คุณภาพเสียงและสีที่เลือกได้ไม่ซ้ำใคร ระดับ High End ต้อง Craft Audio T Music House All Around Music ยู ซี ไอ Media บริการเช่าสตูดิโอ อุปกรณ์ถ่ายทำ และผลิตสื่อแบบครบวงจร ร้านโอมากาไก่ อร่อยง่ายๆ ไม่จำเจ